ไหว้ใครเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับหมอบิ๊กครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับหมอบิ๊ก
วันนี้มางานโคราชแฟชั่นวีคครับผมที่เทอร์มินอลครับเดินแบบ
เป็นโอ้โหหน้าตาหมอบิ๊กรู้เลยว่า
ตื่นเต้นครับผม ยังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้เลยนะ ต้องขอบคุณพี่ต้อมครับผมพี่ต้อมเป็นน่าจะเป็นผู้จัดครับผมก็เรียนเชิญมาครับผม
ครับ ครับ
จริงๆ เรามีโอกาสได้เป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนพันธมิตรกันอย่างพี่ต้อมก็จะส่งแบบเด็กในสังกัดเด็กในค่ายมาให้เราดูแลแบบความหล่อความสวยเงี้ยครับผม
อ๋อ
แล้วก็ได้มีโอกาสเป็นสปอนเซอร์ของงานประกวดสุภาพบุรุษเมืองย่าครับผมเป็นเวทีสุภาพบุรุษเมืองย่าครับเราได้เป็นสปอนเซอร์เมื่อปีที่แล้วครับผม
เราต่อไปครับแล้วหมอบิ๊กเคยเดินแบบมาก่อน
ไม่เคยเลยครับผม ครั้งแรกครับ ก็ตื่นเต้นอยู่เมื่อกี้นี้แบบ
ครับ
พี่เขาบอกว่าหมอบิ๊กอย่ามองพื้นมองตรงครับผมไม่ต้องสนใจอะไรเงี้ยให้มองตรง
แต่นะปีนี้ผมรู้สึกว่าหมอบิ๊กได้ทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างเลย
ใช่ครับผมน่าจะเป็นดวงด้วยครับ แล้วก็น่าจะพอเราเริ่มดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดูแลหุ่นเงี้ยเราก็มั่นใจขึ้นเมื่อก่อนก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่กล้าออกสื่อไม่กล้าออกกล้องเท่าไหร่เขิน
ก่อนที่จะมาเดินแบบวันนี้หมอบิ๊กมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับผม
ก็ฟิตหุ่นครับพูดเล่น <laughs> ไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากครับผมเพราะว่าก็เป็นแบบบรรยากาศสบายๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็จะเตรียมในเรื่องของผิวเพราะมาร์กหน้าอะไรอย่างเงี้ยกลัวแต่งหน้าไม่ติด <laughs> อันนี้คือเพิ่งผ่าตัดเสร็จมาเลยนะหัวมันจะแบนๆยุ่งๆหน่อย
โอเค
นัดเคสผ่าแต่9โมงวันนี้รีบมากลัวไม่ทัน
อ๋อ
ก็แค่เดินเป็น step blocking เมื่อกี้เนี่ยครับผมเดินออกมาแล้วก็น่าจะมีผู้ใหญ่เดินเหมือนน้องที่กำลังเดินอยู่เนี่ยครับผม
ครับ กี่ชุดครับหมอบิ๊กวันนี้
ชุดเดียวครับชุดไทยครับผมวันนี้เป็น fashion week เป็นชุดไทยครับผมเป็นแฟชั่นที่จะให้แบบคนเห็นว่าเอกลักษณ์ของผ้าไหมผ้าไทยครับผมมีดีโอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวไปซ้อมกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในงานครับ หลวมไปนิดนึง
ผมกำลังงงว่าอ๋อจากได้สีเดียวกันแต่ว่ามี
ใช่ครับผมมันหลวมแล้วมันก็อยากใส่เข็มขัดให้มันตัดสีหน่อยเพราะว่าผ้าไทยก็เป็นสีขาวเหมือนกันอันนี้คือใส่มาคุมเฉยๆครับผมจริงๆมันจะเป็นขาวทั้งตัวไปเลย
เอาน้องแบงค์ทำยังไงไหนน้องแบงค์ก็เหมือนกันโบราณเหมือนกัน
ก็ต้องลองแบบนี้ดิแล้วมันใช้ได้จริงไหมไม่รู้เหมือนกันนะ
เออนี่เทคนิคการลอง
Fit check ตายละ เสื้อ GQ ใส่สบายมากครับ <laughs> กางเกงนี่สักร้านหนึ่งที่สยามครับ แล้วก็รองเท้าโลเฟอร์แต่ว่าเป็นมือสองแต่ได้มือสองได้ดีมากครับ เพราะว่าเป็นหนังแท้ กระเป๋าอันนี้เนี่ยครับของ high school ข้างๆ อันนี้รู้สึกจะ 400 กว่าบาทครับผม ซึ่งทนไม้ทนมือมาก นาฬิกาอันนี้ของ l s ครับผมซื้อตั้งแต่ม.6 แล้วยังใส่ได้อยู่ปัจจุบัน แล้วก็ยังทนแล้วก็สวยด้วยครับ ทั้งตัวนี้น่าจะไม่กี่พันครับ เน้นถูกแล้วก็เน้น functional ใช้งานดีครับ ต้องลองดูของฝั่งนู้นนะ <laughs> ฝั่งนู้นจะชุดใหญ่ เดี๋ยวขอหาไซส์กางเกงให้แกก่อนนะครับแป๊บนึง
รีเช็คนะครับ เสื้ออะไรไม่รู้ซื้อมาสักพักแล้วลืม ข้างในเป็น H&M ครับผม H&M ทั้งตัวเลยเนี่ยกางเกง H&M ครับ เข็มขัด H&M ครับ รองเท้าหลุยส์วิตตองครับผม นาฬิกาโรเล็กครับผม แล้วก็แหวนครับผม H&M เหมือนกันครับ ซื้อเมื่อกี้เลยครับผม
ส่วนตัวหมอบิ๊กชอบให้มันออกมาเป็นลุคยังไงครับ
อยากขาวๆ clean clean เรียบหรูครับผม
พอจะบอกราคาได้ไหม
จำราคาไม่ได้ครับ
<laughs> ได้ครับงั้นเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับหมอบิ๊ก
โอเคครับ
หมอบิ๊กเป็นไงครับผมแต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
ดีครับมั่นใจขึ้นครับผมเมื่อกี้นี้แบบหน้าผมสดมาเลยยังไม่ได้แต่งหน้าทำผมเลย เริ่มแล้ว4 โมงเริ่มตื่นเต้นแล้วอีก10 นาทีเริ่มตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆครับผมคนเริ่มเยอะเราจะประหม่าแน่นอนบอกเลยเป็นคนแบบขี้ตื่นเต้นขี้ตื่นเต้นนี่คือพูดไปก็เริ่มสั่นแล้วนะ ก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้คุณหมอด้วยนะครับว่าคุณหมอจะเดินแบบวันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปลุ้นดูกันนะครับ go ครับก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เซเลบโคราชทั้งสองคนนะครับผมเริ่มต้นที่ไฟเหลืองก่อนแล้วกัน <laughs> น้องแม็กนะครับผม
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ซอแพคโคราชนะคะ CEO กรรมการผู้จัดการ Top Electrical Limited Partnership ค่ะ วันนี้มาในธีมผ้าไทยแบบ High Fashion ค่ะ ทั้งร้านเนี่ยตัวนี้น่าจะสวยที่สุดแล้ว ก็เลยเลือกตัวนี้มา
ของผมก็เป็นสไตล์แบบเรียบหรูแล้วกันเบาๆ
เรียบหรูเรียบหรูค่ะ
ไม่สีสันเยอะครับผมเป็นคนชอบแบบสีเรียบๆสีขาวสีดำอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็เลยมาในแนวแบบ
ค่ะ
high fashion เบาๆพี่ปั้นกันบ้างนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะครูปั้นนะคะ จากอนุบาลบ้านคุณหนูค่ะ วันนี้ก็มาในชุดผ้าไหมสอดดิ้นทองนะคะ ก็เป็นผ้าไหมทอมือค่ะ อนุบาลบ้านคุณหนูค่ะ สีแดงนะคะ สีประจำโรงเรียนค่ะ แดงขาว
อ๋อโอเคเพิ่มเหลืองนิดนึงเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับเดี๋ยวเราไปเดินรันเวย์กันนะครับบ๊ายบาย
ฝากติดตามด้วยค่ะ
ตื่นเต้นดีครับผมก็ทำออกมาอาจจะยังไม่ได้100%เท่าไหร่เพราะครั้งแรกด้วย แต่ว่าก็คิดว่าทำได้ดีในประมาณหนึ่งเนาะ
น้องแบงค์พี่ขอถามหน่อยเขาไปถามหน่อย
ได้เลยครับ ก็ทำได้ดีเกินคาด <laughs> ดูรู้ว่าตื่นเต้นแต่ทำออกมาได้ดีมาก ดีกว่าทุกทุกครั้งหรือทุกๆความรู้สึกที่เขาตื่นเต้นนะว่าครั้งนี้ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีมากครับ
พยายามแบบนั่งสมาธิเลยนะไม่คุยกับใครเลยข้างหลังครับผม นี่เขาด่าไว้ว่าห้ามลนห้ามมองลอกแรกนี่ก็ เพ่งสายตาเลยแต่ว่าอาจจะเร็วๆไปหน่อยนึงครับผม
แต่ทำดีครับสำหรับครั้งแรกแล้วออกมาได้ขนาดนี้อันนี้ก็ต้องชื่นชม
เดี๋ยวไปอีกงานหนึ่งครับผม
จริงไหมครับ
โอเค
ก็ได้เอาชนะความกลัวครับผมนี่คือสิ่งที่ทุกคนมีแน่นอนครับ ผมว่าถ้าเรามั่นใจในตัวเองนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องหล่อเหมือนดารานะครับ แต่ว่าเรามั่นใจในตัวเอง คุณหมอว่าจะทำออกมาได้ดีแน่นอนครับ วันนี้คุณหมอก็ได้เอาชนะความกลัวอย่างหนึ่งครับผมขอบคุณทุกๆคนนะครับ ถ้าอยากเสริมความมั่นใจอยากหล่ออยากสวยขึ้นนะครับผมเรียนเชิญที่
Dr.Big Clinic ครับ
เราไปติดตามกันนะครับว่า vlog ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนะครับสำหรับวันนี้เราบ๊ายบายลาก่อนนะครับ